สวัสดีครับวันนี้เราจะมาปั้นพระพุทธรูปประจำคนเกิดวันพุธกลางวันปางอุ้มบาตรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ เราจะขอข้ามขั้นตอนการปั้นองค์พระไปเลยนะครับเราจะ ข้ามมาที่ขั้นตอนการติด แขนและเศียรขององค์พระเลยนะครับ เพราะเราได้สอนปั้นตัวองค์พระไว้ตั้งแต่คลิปประจำคนเกิดวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์แล้วนะครับก็สามารถไปดูที่หน้าช่องได้เลยนะครับ ก็ให้ปั้นเหมือนในคลิปเลยนะครับก็คือ จะเป็นปางอุ้มบาตรก็จะต้องมีบาตรแบบนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่เราปั้นพระพุทธรูปประจำคนเกิดวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารก็สามารถไปดูได้ที่หน้าช่องได้เลยนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปที่เราจะปั้นพระพุทธรูปประจำคนเกิดวัน พุธกลางคืนด้วยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาพระพุทธรูปหลังจากที่เราติดแขนและ ใส่บาตรลงไปแล้วนะครับ ขออภัยในเสียงพากย์นะครับถ้ามีอะไรแทรกเข้าไป เราก็จะปั้นตามเหมือนในคลิปเลยนะครับ วิธีที่จะทำให้องค์พระไม่แห้ง นะครับก็คือใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำแล้วก็เอามาติดกับองค์พระไว้แบบนี้นะครับแล้วเราก็จะใช้ถุงพลาสติกครอบไว้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะไม่ให้ลมโกกจน องค์พระแห้งนะครับ นี่ก็คือ ขั้นตอนที่เราจะติดเศียรขององค์พระลงไปแล้วนะครับก็ติดเหมือนองค์พระพุทธรูปที่เราเคยปั้นมาแล้วนะครับก็ติดเหมือนกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาพระพุทธรูปประจำคนเกิดวันพุธกลางวันปางอุ้มบาตรก็ปั้นเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมติดตามคลิปที่เราจะเผาองค์พระพุทธรูปดินเผาองค์นี้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.